สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หลักสูตร เขียนโปรแกรมด้วยภาษา vb.net และการใช้งาน Crystal Report ผมธานินทร์แสงงาม หรือ iBasskung จะเป็นผู้ดำเนินการสอนครับ เนื้อหาที่ผมจะสอนในหลักสูตรนี้ พื้นฐานการเขียนโปรแกรม vb.net โดยใช้ Console Application แบบ Step by Step พื้นฐานการเขียนโปรแกรม vb.net โดยใช้ Windows Form Application และการใช้งาน Control ต่างๆ การสร้างฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ หรือ อาร์ ดี บี เอ็ม เอส สำหรับโปรแกรมขายสินค้า โดยใช้ Microsoft Access สองพันสิบหก การสร้างฟอร์ม จี ยู ไอ สำหรับการเชื่อมต่อฐานข้อมูล และการใช้ CRUD Operation สำหรับจัดการฐานข้อมูล โดยใช้โปรแกรมบริหารจัดการสินค้า หรือ Product Management เป็นตัวเดินการสอน พิเศษ Workshop Real World Project สร้างโปรแกรมขายสินค้าและการตัดสต็อก หรือ Point of Sale System และพิเศษยิ่งกว่านั้น ผมจะสอนการใช้โปรแกรม เอ เอ พี Crystal Report ซึ่งเป็นโปรแกรมยอดนิยมสำหรับการสร้างรายงานครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆนั้นสามารถดูได้จากเนื้อหาของหลักสูตร แล้วพบกันในคอร์สนะครับ ขอบคุณครับ